โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชไม้สวัสัดีครับสวัสดีครับทุกคัน
สวัสดีคร บสวัสดีคร บ
ครับ ก็วันนี้มาเจอกันลันนะฮะ
เจอกันอีกแล้วครับ
ครับเจอกันอีกแล้ว ก็โค้ชไม้เนี่ยผมเคยสัมภาษณ์มาแล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นทำธุรกิจ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นผมได้เคยถามว่าทำไม
ครับ
ถึงมาทำธุรกิจอินดีม
ครับ
คราวนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เราก็ก้าวมาจะจะสองปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะที่เราเจอกัน เส้นทางของเราก็สนุกสนานพอสมควร
ใช่ครับ <laughs>
วันนี้ครับในคลิปนี้อยากจะได้สัมภาษณ์อีกมุมหนึ่ง ให้ทุกคนได้รู้เหมือนที่ผมสัมผัสได้ว่าเป้าหมายของโค้ชไมค์ที่มันเป็นพลังผลักดันให้โค้ชไมค์มาได้ถึงทุกวันนี้มันคืออะไรฮะ
พี่ยศครับ พูดอย่างไม่อายเลยฮะ
อืม
อยากปลดหนี้ครับ
อยากปลดหนี้
ครับผม
ไม่ต่างก็กูหรอกครับ <laughs> อ่า
<laughs> คืออยากปลดหนี้ครับ
ครับ
และที่สำคัญก็อยากให้ครอบครัวสุขสบายด้วยครับพี่ยศ
ฮะคือถ้าเกิดปลดหนี้ได้ ผมเชื่อแหละว่าครอบครัวสุขสบายขึ้น
ครับผม ใช่แน่นอนครับ
ผมพิสูจน์แล้ว
ใช่ครับ
เป้าหมายของผมเองเริ่มจากการปลดหนี้ แต่ว่าพอเราทำตามเป้าหมายแรกเสร็จครับทุกคน ครอบครัวมันสบายขึ้นมาเองอัตโนมัติยังไงก็ไม่รู้
ใช่ครับ
นะ อันนี้คือเป้าหมายแรกเลย
ครับผม
อยากปลดหนี้อยากให้ครอบครัวสุขสบายแล้วเราก็เดินมาในทิศทางนี้ได้ถูกต้องละ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้ต่อไป
ครับผม
คือคลิปนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะไปถึงคนที่กำลังตัดสินใจ ว่าเอ๊ะดูอินดีมอยู่นะ
ใช่ครับ
เห็นโค้ชไมค์โลดแล่นอยู่ในคลิปวิดีโอ
อืม
อยู่ใน YouTube อยู่ในไลฟ์เยอะแยะมากมาย
อืม ครับ ครับผม
ถ้าเกิดมีคนที่ดูอยู่ตอนนี้เขาสนใจ
ครับ ครับผม
อยากจะร่วมทีมกับโค้ชไมค์อ่ะ เป้าหมายของตัวเองที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จอ่ะ มีไหม
มีแน่นอนครับ
ฮะ
ตอนที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจนี้ทำโปรเจกต์เนี้ย
ครับ
นะครับ นั่นก็คือเป้าหมายส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่มันสำคัญมากๆนะครับ ก็คือทีมงานที่ตัดสินใจมาร่วมทีมกับผม
อืมอืม
ผมอยากจะพาทุกท่านนะครับ ไปประสบความสำเร็จด้วยกัน ผมพร้อมที่จะดูแลทุกท่าน พร้อมกับทีมงานที่สนับสนุนทุกท่าน
อืม
ผมมีระบบที่จะให้ทุกท่านเดินตาม ขออย่างเดียวครับ แค่มีใจแล้วก็จับมือไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกท่านสำเร็จแน่นอนครับ
แจ๋วอ่ะนะ ก็คือ คือมันไม่ใช่แค่ที่โค้ชไมค์มีความสามารถ
ครับผม
มีทีมที่ดี
ครับ
แต่ว่าเราเอาความสามารถของเรากับทีมที่ดีเนี่ยไปเกาะที่ระบบบริษัท
ใช่ครับผม
แล้วก็พาทุกคนให้ไปในทิศทางนั้น
ใช่ครับ
อยากจะได้สักกี่คนดีฮะ ที่จะพาเขาปลดหนี้ เอา เอาแบบในปีนี้ ปีนี้
ปีนี้นะครับ ผมต้องการคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับ เอาจริงเอาจังกับผมอ่ะ ห้าสิบคนครับ
จะปั้นห้าสิบคนนี้เลย
เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ห้าสิบคนนี้เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ ทุกท่าน ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินล้าน ทุกท่านคิดว่าปลดหนี้ได้ไหมครับ
โอ้โห มันจะเหลือแล้วฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้ครับ ทุกท่านครับ ตัวผมเอง พร้อมกับบริษัทอินดีมที่บอกสุดยอดแล้ว ระบบสุดยอดแล้ว เหลือแค่ทุกท่านนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ผมโค้ชไมค์ยินดีจับมือทุกท่าน พาทุกท่านไปประสบความสำเร็จด้วยกันครับผม
โอ้โหนี่แจ๋วอ่ะนี่มึงขายของเลยเนี่ยนะฮะก็
<laughs>
อย่างที่ทุกคนได้ยินครับคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมเชื่อนะว่าวิธีการที่โค้ชไมค์พิสูจน์มาแล้วเกือบสองปี
ครับผม
ครับกับทีมงานผู้นำที่โค้ชไมค์มี
ครับผม
เอามาผสมรวมกับทางระบบที่บริษัทสร้างเอาไว้
ใช่ครับ
ผมว่าเป้าหมายห้าสิบคนมันทะลุอ่ะมันเกินเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเดือนกรกฎาคมปีนี้
ครับ
ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยมันมีสถานการณ์พิเศษมากๆอยู่
อืม
อ่าถูกไหมแล้วแล้วเอาจริงๆเลยถ้าเกิดโค้ชไมค์ทุ่มเทปั้นห้าสิบคนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยเขาจะนับตัวเองกล้านับตัวเองเป็นหนึ่งในห้าสิบหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า
นะแต่ถ้าเกิดว่ากล้านับผมบอกเลยนะว่าเผลอๆเราจะได้เป็นมนุษย์เงินล้านภายในกรกฎาคม
ใช่ครับ
นะฮะที่เรากำลังบันทึกคลิปนี้อยู่ก็เดือนมีนา
มีนาครับ
นะเดือนมีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นมนุษย์เงินล้านในห้าเดือนเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะใครสนใจใครมีใจก็ตามกันเข้ามาเดี๋ยวทางโค้ชไม้จะช่วยกันดูแลแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับทางโค้ชไม้เนี่ยทำงานใกล้ชิดอยู่กับผมนะ
ครับผม อืม
ก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยว่าเออเราจะทำงานคนเดียวเราจะโดดเดี่ยวเราพากันสำเร็จได้อยู่แล้วนะสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณโค้ชไม้มากๆเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับก็เอาไว้ยังไงถ้าเกิดเราได้ฟังแล้วสนใจนะครับติดต่อหาทางโค้ชไม้ได้หรือว่าทีมงานของโค้ชไม้
ได้เลยครับ
นะครับประสานกันได้เลยครับเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ภายในทีมโค้ชไม้นะสำหรับวันนี้ผมยศจันทนเสวีไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ